คำพูดจากใจ วันเปลี่ยน วัยเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน โดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ ณ สภากาแฟแห่งหนึ่ง ในที่นี้ล้วนรวมผู้คนหลากหลายอาชีพ หลากหลายวัยเข้ามาเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง นานาทัศนคติซึ่งกันและกัน มีอายุน้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบ ปี สูงสุดก็คือ แปดสิบ ปี ในนี้ก็มีการแลกเปลี่ยนแบ่งปันอะไรกันมากมาย เป็นที่สนุกสนานและเฮฮาและมีสาระปนกันไป จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเสนอมาว่าให้เราลองส่งเมสเซจไปถึงภรรยาที่บ้าน แล้วดูซิว่าภรรยาของแต่ละบุคคลเนี่ยจะตอบกลับมาอย่างไร โดยข้อความนั้นมีข้อความว่าผมรักคุณนะที่รัก แล้วทุกคนก็ทำตามนั้นเหมือนกัน ส่งไปให้ที่บ้านทุกคน จนกระทั่งสักพักหนึ่งผ่านไป คนที่มีภรรยาวัยอายุ ยี่สิบ ปีก็ได้รับเมสเซจกลับเข้ามาว่า ฉันก็รักคุณเหมือนกันนะคะ ที่รัก แล้วคนอายุวัย สามสิบ ปีก็ได้รับกลับมาเหมือนกันว่า เมื่อคืนคุณคงดื่มหนักไปใช่ไหม และส่วนคนที่มีอายุ สี่สิบ ปี เขาตอบกลับมาว่า คุณคงไม่สบายหรือเปล่าวันนี้ คนวัย ห้าสิบ ปีบอกว่า ไอ้แก แกส่งข้อความผิดใช่ไหม ไม่ต้องแก้ตัวเลย กลับมาบ้านดีๆ เดี๋ยวจะมาเช็งบัญชีด้วยกัน ให้รีบกลับมานะ คนวัย หกสิบ ปี ภรรยาตอบกลับมาว่า ว่างแล้วใช่ไหม อายุหลังวัยเกษียณ ส่วนคนที่ เจ็ดสิบ ปี ภรรยาเขาตอบกลับมาว่า พ่อแกเริ่มมีอาการหนักแล้วนะ ลูกๆรีบไปตามพ่อหรือรีบไปหาพ่อ ไปโรงพยาบาลไปตรวจเช็คดูว่ามีปัญหาอะไรอย่างไรบ้าง ส่วนคนอายุ แปดสิบ ปี ภรรยาที่บ้านก็อ่านแมสเสจพร้อมรำพึงรำพันไปในตัวแบบว่า แหมแหมไอ้แก่นี่ท่าทางวันนี้จะคงลืมกินยาอัลไซเมอร์ซะแล้ว จึงเป็นอย่างนี้ นี่แหละครับ ลองดูนะครับว่า วันเปลี่ยน วัยเปลี่ยน แล้วความคิดจะเปลี่ยนเหมือนกันหรือเปล่าสำหรับคนที่มีความคิดเปลี่ยน ลองดูนะครับ ลองมาแชร์ข้อความ ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ใน inbox นะครับ แล้วเราจะรู้ว่าคุณนะครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ